ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหลบพารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนครับแฟนช่อง มาตามตัวเลขและแนวทางของพ่ออนันต์ครับหลังจากงวดที่แล้วแตกครับพี่น้อง FC ทุกท่านเขามานี่ก็หลายงวดละ3งวดซ้อนๆแล้วครับ ตั้งแต่2งวดแรกทั้งช่องบ่ได้มางวดที่ผ่านมาได้มาอยู่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านกับตัวเลขของเพิ่น ให้มาตอนแรกก็3ตัวให้เมียก็3ตัวพี่น้อง10 105ให้เมียก็ถือเมียเพิ่นก็ถือครับเมียพ่ออนันต์ก็ถือโตดมา ได้รับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมา4ใบหรือ5ใบนี่แหละครับพี่น้อง FC งวดประจำวันที่16ตุลาที่ผ่านมาวันนี้ตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านตามตัวเลขและแนวทางของพ่ออนันต์มาเบิ่งรูปแบบและแนวทาง ว่าต่องวดของพ่ออนันต์จะออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากในเรื่องพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง และทีมงานนำด้วยพี่น้องเด้อนำแหล่พารวยไปครับพี่น้องเชิญครับ
ไหนก็ค่ะดังๆว่า
สวัสดีครับ
<laughs> เลขบ่ค่ะ
เลขเพิ่นดังเพิ่นถือเพิ่นก็โอ้คนมาก ซุ่มซุ่มหลาย
เลข
พ่อก็ดังของวัวก็เข้า
เขาอยู่ได้ล่ะฮันเดอัน 06น่ะเลข15มันดังแห้งบ่พ่อบ่หั่น
แมนครับผม
โอ้ว่าสิเขียนให้ยายเอาดิย่านยายว่าให้คือสิเขียนหลายตัวเดียวเลยบ่เขียน
ครับ
อ่า
เลยบ่เขียน19เทิงใจเจ้าของก็มัก19
อืม
อ่า
โอ้ยว่าซั่นเดี๋ยวขาดสิบ่ได้เนาะว่าซั่น
เลยบ่ซื้อซ้ำ
บ่ซื้อ
มันดังหลายเลยบ่ซื้อ
บ่ซื้อซ้ำ ที่แรกว่าสิเขียนเล่าโอ้ยย่านเล่าว่า
ค่ะ
อันเขียนให้ตัวนี้ก็มันก็หลายแล้วเด้อย่านว่า เอาเท่านั้นน่ะไป
เออ อืม
ไปซื้อคันบ่ได้ตัวทดก็บ่ได้ทุนขึ้นอีกซื้อเลขก็ซื้อไปซื้อไปซื้อไปแล้วบ่มีกลับแล้วก็บ่
ถือว่าเข้าอยู่นะพ่อ
บ่กลับติ
มีขึ้นนะบ่มีลงคือเก่า
ครับผม
ยายน่ะคือเก่า
อืม
เราเป็นคนจังซี่ตลอด
ครับ
เอาพ่อต้องซื้อเองตัว
โอ้ยกันวันผมไปเนาะก็ยังว่าล่องเบิ่งให้ไปอีกล่องเบิ่งว่าสิเราสิเปลี่ยนแปลงบ่
อ่า
อืม
เราก็คือเก่า
เดี๋ยวนี้ยังได้ไปนอนขออยู่กับปู่ไหมครับ
บ่มันจืนมันไปนอนมันได้
โอ้ครับผม
ไปนอนบ้านไหนมันยังฝนตกอยู่ดิ
ว่ามันล่ม
ต้อง
ห้อย
ย่างเข้าไปมันได้ดิ
ต้องให้หน้าแล้งก่อนนะพ่อเนาะ
มันต้องแห้งบ่ถึงปานนั้นเนี่ยช่วงเขาเกี่ยวข้าวดอน เกี่ยวข้าวดอนมันสิแห้ง มันย่างเขาได้
อืม เกี่ยวข้าวรอแล้วเนาะ
06 เขียนไว้เอาปากกาขีดออก
อ่า
แล้ว เดี๋ยวนี้ปู่ได้ไปกองสลากไหมครับพ่อ
บ่เราบ่ได้ไปกองสลากคันเรามาเราสิมาเอาอันนั้นมาให้อันนี้มาให้ไล่มาให้จังซี่นะ
อื
อ่า
ม
อืม
จังไรงัวไรกล้วยมาให้
อ่า
ครับ
คือจังมาถามเฮาว่า รถคันนี้ป้ายทะเบียนเท่าไหร่จังซี่
อืม
เราสิมาจังซั่นเดี๋ยวนี้นะ
มาคนละแบบมาบอกคือแบบเก่า
บ่คือเก่า
มา
เอาบ่
เพราะว่าผมก็บ่ได้ลงไปพุ่นนะ
แบบใหม่ อ่า
ผมบ่ได้ลงไปหาเหล้าไปขอเหล้า
ครับผม
บ่ได้ลงไปโดนล่ะ
ว่าสิลงมานอนนำจังซี่
อืม
มานอนขอเหล็กน้ำปูจังซั่นนี่สิบ่ได้ลงไปเพราะมันเจือนหยังเข้าไปได้ก็บ่ได้ คันถอดเกือบบดแล้วนี่ที่ตุ่ม
โอ
<laughs> ไปสิลง้ไป
จะหอดเรามาเอง
เลาะที่เฮาย่างอ้อมอยู่หั่นมันสิย่างได้หั่นนี่เลี่ยนไปเบิดน่ะ
เออ
ครับ
ไปนอนก็สิได้พอ3วิบ่หั่นนี่เปียกหลังก็ลุกกันตัวคน
โอ้ปอเอางวดเก่ามาให้พ่อยกแหน่เออ
ต้องมี เอ้า มันต้องมีไอ้แบบ
เข้าแบบบ่เต็มสามตัว
เปที่เปพับน่ะ
ครับ
เออ
เอาไปวางกึบ คือออกบ่
พ่อยกอันเก่า
คือออกแล้วบาดเฮาก็นอนนอนได้จังซั่นสิไปนอนแบบของปูสัตว์
อืม
ไปตรงตุงบ่ได้
อืมค่ะ
ต้องรอช่วงเกี่ยวข้าวดอนะครับพ่อ
เกี่ยวข้าวดอนจัก
ถึงพ่อจะไปขอใหม่
คนเบิดนี่
เกี่ยวข้าวตัวแล้ว
ไปนอนได้
ครับ
มีแต่ไกลไปไกลมาแต่ว่าปู ลงมาหาบ่ได้เด้อขึ้นไปหาเด้อ
เออ
อืม
เดี๋ยวยังไปให้ก็เอาไปไม่สิไปห้องบอกไหนก็ไปห้อง
ครับ
มันลงมาบ่ได้เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ว่าซั่น
อืมค่ะ
ยังว่าเรามาถามแบบว่าก็ยังรถไถคันนี้มีจักล้อจังซี่แหล้ว
อ๋อเรามาทายปัญหาเอา
โอ้
มันก็มี4ล้อว่าซั่นดอก
ครับผม
เราป้ายทะเบียนเท่าใดเนี่ย
มาร้องบอก
ป้ายทะเบียนก็4 4838เนี่ยมันก็ออก8338
งวดดีแต่พ่อแล้วเพิ่นมาช่วยไป
งวดนี้พันนี่มา มีแต่ห้องมายางก็ยังส่งว่า โอ้ยคือหิวข้าวแท้น้อว่าซั่น หันพันไหนว่าเอ้าหิวกับเขามากินให้แม่พันไหนว่าก็เสียงก็หายคนก็หายไปเลย
อืม ส่งหิวข้าวบ่แม่นเพิ่นอยากให้เราเลี้ยงข้าวเพิ่นบ่
บ้าเลขต้องเข้าเลขเก้าเด้อบาดว่าซั่น
เก้าพ่อ
สิเก้าสองตัวอีกบ่เนาะบาดว่าซั่นเนาะผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ
อืม
อืม
เขาก็เก้าเนาะ แต่ว่าผมก็ยังพันถิ่มเลย19
เออ
19
19ผมยังอยู่ในนี้อยู่
ครับผม
เพราะว่า
บ่แม่นเพิ่นอยากให้เราไปไหว้เพิ่นบ่พ่อเราไปเลี้ยงเพิ่นบ่
แต่ว่าผมก็ เพิ่นซื้อเหล้าซื้อยามาผมก็เลี้ยงอยู่ซื่ออยู่
เออไปกินเอา
อืมเอิ้นเพิ่นมาอยู่
มื้อคืนก็ไปเฮ็ดขันหาไปต้นกล้วยก็เอาแนวไปเลี้ยงอยู่นี่อยู่
ค่ะ
ครับ
ก็บอกเก่าเรา10อยู่
โอ้
ค่ะ
อืม
วันเราบ่ได้บอกเพราะมันลงไปบ่ได้
อ่า บอกอยู่เทิงเอา
มันเอาไป ครับ บอกอยู่ต้องบอก
อืม
เบิด คันไปบ่ได้ก็คือให้ขึ้นมาหา คันคิดฮอดว่าซั่นดอก
อ๋อ
อืม
คันไปได้ยามใดสิไปหาว่าซั่นดอกสิไปนอนนำ
เออ
อ๋อ
วางสิอยู่
แต่กี้พ่อไปนอนจักนาทีค่ะไปนอนเอาอยู่หน้าศาล
โอ้ยบ่ถึง 30 นาทีดอก นอนแก้พ่อเสียบๆก็แม่นแล้วลุกมาโลดื
อ ม
บ่ได้นอนโดน ถ้าลงไปนอนปุ๊บ ลงไปประมาณจัก5นาที10นาที คันมียามาหา ปู่มึงบ่อยู่ดอกว่าเสียใจรถบ่ได้เลขงวดนั้นน่ะ
อ
เออื
ม
เราสิว่าปู่มึงบ่อยู่ปู่มึงไปกองสลากพันมาเราสิว่าจั่งซี้
เออ
โอ้
ย่าบ่ฮู้เราสิว่าจั่งซี้รถ
ครับผม
ก็คือบ่ได้เลขก็มารถปัดดากรถ
อืม
บ่ได้งวดนั้นบ่ได้เลย
อืม
คือถ้าออกพรรษาเสร็จแล้วเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะไปนอน
ครับ
ขอปู่ได้
ลงไปได้
ครับ
ลงไปจำแบบเก่าได้
แบบเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราสิมาแบบคือยังมาอะไรกล้วยมาให้จังซี่
อืม
ไปกับบ่พร้อม เขามาบ่ได้มันเขามาบ่ได้มันแซ่บว่าซั่นเขาไปได้คือเก่าก็ยังว่าอยู่นี่ก็ยังว่าเว้ากับพ่อแหล่อยู่นะ
ครับ อืม
พ่อตีไว้กล้วยน่ะ
ครับ
กล้วยสีขา94 95 96นี่ก็สามตัวหนึง
ครับผม
เมื่อวานพ่อไว้ก็มา
อืม
เอ้ามาแต่ไสล่ะพ่อว่าซั่นดอก โอ้มารอแถวนี้มานี่แล้วว่าซั่น เอาคือบ่เห็นหมู่นั่นว่าซั่นโอ้เขาไปใส่ขบวนออกไปซั่น <laughs> จะเข้าไปจั่งใดบุว่าซั่น
ก็คือ วันนี้ก็จะมาต่องวดพ่อแล้วครับผมว่าปู่ก็คือมา
มัน
เข้าฝันพ่อ
ยังมักเรื่องเก่าอยู่บ่พ่อหรือมักตัวใด
ว่าหิวข้าว
ยังมักอยู่
อันนี้ว่างก่อน
ทางมักอยู่
เอาตองวดไปตัวหนึ่งก่อนเนาะพ่อเนาะ คือสิมักตัวนี้ล่ะเพราะว่าเห็นปู่ฝันเห็นปู่มาหา อันพ่อเฮา ตั้งศาลเพิ่นอยู่แถวอัน ข้างๆบ้านพ่อนี่บ่ได้บ่
ได้แต่ว่าต้องไปเว้าเพิ่นก่อน
เนาะเพราะว่า
อืม
เว้าเพิ่นก่อน
มันลงไปยาก
มัน ปู่ไปอยู่นำหลานบ่นำลูกบ่
อ
จังซี่
ื
เออ
เออ
ม
คันสิไปอยู่มื้อแลงให้ไปเข้าฝันเด้อ
ครับ
คันสิมาอยู่ก็ต้องไปบอกว่า มึงไปย้ายกูมากูจะมาอยู่นำมึงให้หื้อให้จังใดจังใดจังใดจังหนึ่งอะนะให้เพิ่นเว้า
อืม
ครับผม
คันเพิ่นบ่รับปากเอามาบ่ได้
เนาะ อืมต้องถามเพิ่นก่อน
ต้องถามต้องไปครอบก่อนนี่
ค่ะ
ครับผม
บ่แม่นฮ้อนได้ฮ้อนสิเอาขึ้นมาโลดดิ
อืม
งานใหญ่ดิคันขึ้นมา
ครับ
อืม
งานใหญ่โลดเด้คันไปบ่
<laughs>
งานใหญ่
ไปบ่ลามาบ่พร้อมนี่งานใหญ่โลดดิ
ก็คือพ่อต้องไปขอก่อนนะครับเนาะ
โอ้ย
ค่ะ
บ่ไต่ข้างเดียงโลดดิ
อืม
มันสิเป็นจังซั่นผมก็บ่กล้าดิ
อืม
แนวบ่เห็นตัวนี่
เพราะว่ามันเป็นที่ของคนหนึ่ง
ค่ะ
ของเพิ่น
ครับ
แม่นเพิ่นมา ไปถามเจ้าของที่เพิ่นอีกสิให้เฮาย้ายบ่ แม่นย้ายมาแล้วก็ให้เพิ่นพักสองหม้องก็ได้จังซี่นะ
ก็เลยพักสองที่อย่างนี้
อืม
เอาง่ายๆว่า
นะ
เออมาอยู่นี่
สมมุติ ว่าเราสร้างขึ้นมาแล้วส
ของผมสร้างผมสิเฮ็ดถาวร
โอ
ครับ
้
เฮ็ดแบบงามเติบจังซี่นะ
เออ
ค่ะ
ผมสิบ่เฮ็ดที่เฮ็ดทุ่มซั่นจังซี่นะ
หรือว่าเราสิ
อันนั้นคืออย่างเพิ่
เฮ็ดเป็นหอไปเลยเนาะ
แม่น
นก็เลี้ยงก็เกียอยู่แต่เพิ่นเฮ็ดแบบว่าเพิ่นบ่หัวกับรับซ่าเพิ่นเฮ็ดให้มันรกมันเหี้ย
อืม
บ่แปลนบ่สะอาดหูสะอาดตา
ก็คือว่าให้พักสองที่แล้วกันนะครับเนาะ
เออ
เนาะ
บาดนี้
แม่นๆ
ลองขอดูครับ
ปู่ว่ามันดีหม้องใด
ครับ
สะดวกหม้องใด หม้องใดเป็นตาอยู่ ก็อยู่กับความสมัครใจของเพิ่น
ครับ
คือยามเพิ่นมาก็เพิ่นมีหม้องเซา
แล้วบาดนี้อยากลงไปอยู่พัก ปู่ก็ลงไปนอนคืนหนึ่งแล้วก็มาอยู่พี่ก็ได้จังซี่นะ
โอ้ครับ
ความหมายเฮาสิโอ้ยสิไปเอามาโลดโตมเบิดมาโลดบ่ได้เดิ
ต้องถามเพิ่นก่อนเนาะพ่อเนาะเผื่อเพิ่นอยากมา
ผมว่าก็ต้องไปถามเพิ่นก่อน
เพราะว่าเพิ่นเที่ยวขึ้นมาหาพ่อประจำเดะ
อื
เพิ่นก็อาจสิอยากขึ้นมา
ม
เพิ่นขึ้นมา
ครับ
เราบ่ขึ้นมาแบบหนึ่งเราสิขึ้นมาแบบหนึ่ง
อืมแบบใดพ่อ
ลางเที่ยเราก็มาฮ้องใส่ ลางเที่ยเราก็เอาของมาให้ ลางเที่ยเราก็มาแบบปริศนา
อืม
มาถามเบิ่งรถว่ารถอันนั้นเป็นจั่งซั้นจั่งซั้น
อืม
โอ้ยรถไถมันก็มีสี่ล้อตัวบ่มียางอะไรเนาะ
โอ้
เอาป้ายทะเบียนเท่าใดล่ะเนี่ยถามหาป้ายทะเบียนเข้าใจเลยต้องอยู่ป้ายทะเบียนแน่นอน
โอ้
อ่า
อืมแม่นอยู่
เอามันก็ออก8338นี่มัน
จ้า
อ๋อ
4838นี่
จ้า
ครับผม
นั่นเทียกันเกี่ยวมอไซค์คันมอไซค์คันนี้ก็338นี่
อืม
คันนั้นมันก็3618นะ
มันจะเกี่ยวกับรถ
ครับ มันสิเกี่ยวอยู่กับรถกับสิ่งกับของของผมเนี่ย คันเราบ่ ไปพุ่นกับเฮาบ่ได้ลงไปนอนนำเลา
อ่า
เราสิมาแบบนี้
เวลาไปนอนก็ต้องไปนอนทุกวันพระใช่ไหมพ่อ เวลาขออะไรนะ
ไปเมื่อ15ครับยังแต่บ่มีผู้ใดกล้าไปคือผม
แล้วต่อไปเราก็มารอได้เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
มาได้แต่ว่าคันไปผู้เดียวบ่มีผู้ใดกล้าไปคันอยู่หม้องหันน่ะ
ครับ
บ่มีผู้ใดกล้าไปนำผม แม่นไปก็ ขายอยู่เด้อ
ครับ ลมแรงครับ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทางของพ่ออนันต์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านตองวดไปให้พี่น้อง FC งวดวันที่ 1พฤศจิกายน 2565 ครับ ตัวเลขมีตัวใดในแอดมี 19 538 679 พี่น้องไปตัดเหรียญเอาด้วยพี่น้องเด้อตัวเลขและแนวทางของเพิ่น จากงวดประจำวันที่ 16 ตุลา 16 พฤศจิกาพี่น้อง 16 พฤศจิกา 2565 ครับโอ้ยล่มพี่น้อง ล่มดีคักช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางครับพี่น้อง FC มักกะจังตามบ่มักกะจังผ่านครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของพ่ออนันต์ มี 19กลับหัวให้พร้อมครับ 16 ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ส่วนเลข3ตัว5 3 8 7แล้วก็679ฝากตอนพี่น้อง FC มักกะจังตามครับ โชคโชคมันหมานครับพี่น้องลำลำเรื่อยๆกันสู่กู่สู่คนทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับพี่น้องการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ทุกท่านครับมักกะจังตามบ่มักกะผ่าน พออันนั้นก็เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เข้ามานี่2วัน3วันติดๆแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน หลังจากทั้งช่องกับบ่ได้มาติดภารกิจหลายหม่องหลายบอน งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาครับ ก็โชคโชคมันมันลำลำด้วยกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อให้มีโชคมีชัยงวดวันที่1พฤศจิกายน 2565 ครับ ฝากเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยน้ำเนื้อเด้อพี่น้องเด้อฝากคนหัวหลานมาในพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ